สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องอัดฟาง รุ่น หนึ่งสามศูนย์ พลัสนะคะ ตัวนี้จะเป็นปี หกหนึ่ง ค่ะ เจ้าของไม่มีคนใช้ ไม่มีคนขับ สวยค่ะ พร้อมใช้งาน ดูข้างในก่อนก็ได้ค่ะ ไม่มีรอยเชื่อมนะคะ สวยค่ะ ตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไร หนึ่งสามศูนย์ พลัสค่ะ ตรงนี้ลูกค้าเขาเก็บสีนิดหน่อยนะคะ กันสนิมค่ะ ไม่มีผุหรอกค่ะ ล้อก็สวย ช่วงล่างก็สวยค่ะ เดิมๆเลยค่ะ ชุดมัดดีค่ะ ยังไม่เคยแกะเลย ยางก็สวยค่ะ ไม่มีแตกร้าว สีสันสดใส ตัวนี้ราคา ตั้งไว้ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาทดลองปั่นดู ได้เลยค่ะ สวยสดใสค่ะ ไม่มีปัญหา ขอบคุณนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ สนใจโทรมานะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า สี่ ห้า สอง ห้า ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า สี่ ห้า สอง ห้า ราคา สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท พร้อมใช้งานค่ะ สวัสดีค่ะ